ครับวันนี้ก็มาสวัสดีกันอีกวันหนึ่งครับ นี่แหละครับชีวิตคนต้องต่อสู้แบบนี้ครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มาเปิดกระสอบอีก ครับกระสอบหนึ่งครับเป็นป้ายครับเนี่ยครับ ป้ายสิงโตครับ เปิดป้ายสิงโตครับวันนี้ ครับ การสร้างอาชีพครับไม่ว่าอาชีพอะไรก็ตามครับ เราก็ต้อง ครับเตรียมสินค้า ครับถ้าจะค้าขายครับ เนี่ยครับ เปิดขึ้นมาตัวแรกครับก็ได้ ครับ รีวาย ครับ550ครับไซส์38 22ครับ เนี่ยครับตัวแรกครับ ตัวต่อมาที่เห็นแพรมๆขึ้นมาเนี่ยแหละครับอันนี้ก็รีวายเหมือนกันครับ ป้ายสิงโตครับที่ผมได้มาครับอันนี้505ครับ L ครับ L 34ครับตัวนี้ ครับ L 34ครับ ดูก่อนครับมาจากที่ไหน ครับ L 34ครับยังหาไม่เจอครับตัวนี้ก็ไม่เป็นไรครับมาจากที่ไหนก็ให้รู้ว่าเป็นรีวายครับ ครับ ผ้าดีผ้าสวยครับถึงจะเป็นมือสองครับ นี่ครับ สวยครับ สกินนี่ครับตัวนี้ครับก็สวยดี ครับเป็นขากระบอกเล็กครับ ขากระบอกเล็ก ครับการสร้างอาชีพครับ เราจะไปมัว ครับรอวันรอคืนไม่ได้ครับตัวนี้ก็รีวายครับ550ครับ L 30ครับตัวนี้ ครับ L 30ครับ สวยงามครับสวยงามครับ เปิดขึ้นมาก็ถือว่าโชคดีครับ มาจากเม็กซิโกครับตัวนี้ ครับ มาจากเม็กซิโก ครับ ผมเองครับถึงจะมีงานประจำอยู่ ครับวันนี้ผมก็ได้ตัดสินใจครับ เตรียมสินค้าเพื่อจะ สร้างอาชีพขึ้นมาสำรองครับ ก็ได้ เริ่มมาหลายวันแล้วครับ ก็ได้รีวิวให้พี่ๆน้องๆเราได้ดูได้เห็นไปด้วยกันครับ เพราะว่าการ ทำอะไรนั้นครับ เราจะทำภายในวันสองวันก็คงสำเร็จยากครับเราก็ต้องเริ่ม ทำไปเรื่อยๆครับ อย่างผมเนี่ยผมทำอะไรผมก็จะวางแผนไว้ยาวๆครับโอ้โหตัวนี้ ครับ ดูครับแต่งขาดครับสวยงามมากเลย ครับแต่งขาดครับไม่ใช่ กางเกงขาดนะครับเขาแต่งกันมาอย่างนี้ครับแต่งขาด ครับ ผ้าสวยครับป้ายนี้ผ้าสวย ครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่ครับ เนี่ยครับ ผ้าสวยงามมากเลยครับ ไม่อายเลยครับ สั่งป้ายนี้มา ครับก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่ ขาย ส่งให้ ครับ ผมเองก็เพิ่งมาเรียนรู้การทำผ้ามือสองครับ ก็งูงูปลาปลาครับ ก็พึ่งพาอาศัย ครับ ท่านที่ทำมานานแล้ว ครับ นี่แหละครับการวางแผนการทำงานการ ทำมาหากินครับเราอย่าไปหวังพึ่ง โชคชะตาอย่างเดียวครับเราต้องพึ่งตัวเองด้วยครับ เราต้องวิ่งให้ไวครับตอนนี้ครับเรายังวิ่งไม่ได้เพราะว่ามีโควิด ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็มาเตรียมสินค้าไว้ก่อนครับเนี่ยครับดำสวยงามมากเลยครับ ดำสวยตัวนี้มาหลายวันแล้วครับ ก็ได้รีวิวให้พี่ๆน้องๆเราได้ดูได้เห็นไปด้วยกันครับ เพราะว่าการ ทำอะไรนั้นครับเราจะทำภายในวันสองวันก็คงสำเร็จยากครับเราต้องเริ่ม ทำไปเรื่อยๆครับ อย่างผมเนี่ยผมทำอะไรผมก็จะวางแผนไว้ยาวๆครับโอ้โหตัวนี้ ครับ ดูครับแต่งขาดครับสวยงามมากเลย ครับแต่งขาดครับไม่ใช่กางเกงขาดนะครับเขาแต่งกันมาอย่างนี้ครับแต่งขาด ครับ ผ้าสวยครับ ป้ายนี้ผ้าสวย ครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่ครับ เนี่ยครับ ผ้าสวยงามมากเลยครับ ลีอีกแล้วครับโอ้โหวันนี้ลีล้วนๆครับลีล้วนๆลีอีกแล้วครับ ครับเอว31ครับเนี่ยครับ อ่านให้หน่อยครับ ถือว่าช่วยกันเนาะ <laughs> สวยครับสวย ครับดูความสวยด้วยกันครับ ครับที่เราได้ ครับ หรือกระสอบ ครับ นี่คือสิ่งที่ได้มาครับ ต่อไปก็คือ ครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆที่เราจะทำการค้าต่อไปครับ ถ้าหากท่านใดสนใจครับก็อย่าลืมครับก็ inbox มาพูดมาคุยกันครับไม่ต้องถือท่านถือผม ครับ ผมเป็นผู้หนึ่งครับซึ่งอยู่ใน โลกใบนี้ครับพร้อมที่จะบริการกับทุกคนครับ ครับสำหรับวันนี้ครับก็เปิดกระสอบให้ดูแล้วก็จะทำให้เรียบร้อย เพื่อครับจำหน่ายต่อไปครับ ยังไงยังไงก็อย่าลืมครับสนับสนุนอุดหนุน ครับส่งเสริม ผู้เฒ่าขาเลาะใน ครับ YouTube มาแล้วครับ ก็ ให้ช่วยกันต่อไปครับคนไทยรักกันไว้ ครับดีกว่าชังกันครับขอบคุณสวัสดีครับ